อุปกรณ์ในการทำมะขามเปียกก็จะมีมะขามเปียก น้ำเชื่อม เกลือ น้ำเปล่านะคะ ในการใช้มะขามเปียก ก่อนอื่นเราควรจะแช่มะขามเปียกสัก1ถึงสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ในที่นี้ก็ได้แช่ไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อน้ำมะขามเปื่อยยุ่ยปนกับน้ำ ก็นำไปต้มน้ำได้เลยค่ะ
เต็มไปหมด
ในขั้นตอนนี้เราก็จะต้มน้ำมะขามเปียกนะคะ เราก็จะรอจนกว่ามันจะเดือด
มะเฟืองแม่มาลูก
พอเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็ให้เติมเกลือกับน้ำเชื่อมลงไป
ตัวสักช้อนเลยนะมึงเขย่าก็รู้ปริมาณนี่ เวลาเราปั่น ครึ่งแก้วอะลูกอย่างนั้นมันเปรี้ยว
แล้วก็รอจนกว่าจะเดือดนะคะ พอเดือดแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ เราทิ้งไว้ให้เย็น พอเย็นแล้วนะคะ เราก็ตักใส่แก้วเสิร์ฟพร้อมกับน้ำแข็ง
12 ลูก โอ้โห ไม่ได้ไปขอเขา ลูกตั้ง10 บาทแต่เขาไปลงนี่ไงวะ เดี๋ยวข้าวก่อน ใส่ลูกเล็กมันจะได้เชื่อถ้าใส่ไข่ลูกใหญ่ๆแล้วมันเดี๋ยวหาว่ามันรู้ มันจะมาปาง
ก็จะได้แล้วนะคะ น้ำมะขามเปียก